สหภาพยุโรปถือเป็นการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจที่มีความสำคัญและมีอิทธิพลต่อเศรษฐกิจโลก สหภาพยุโรปเริ่มก่อตั้งขึ้นภายหลังสงครามโลกครั้งที่สองได้สิ้นสุดลง โดยเกิดจากการรวมกลุ่มของประเทศต่างๆในยุโรป 6 ประเทศ ได้แก่เบลเยียม เนเธอร์แลนด์ ลักเซมเบิร์ก เยอรมันตะวันตก อิตาลี และฝรั่งเศส โดยผู้นำประเทศยุโรปมีแนวคิดว่าสันติภาพที่ถาวรจะเกิดขึ้นได้ หากนำประเทศคู่ขัดแย้งสำคัญในยุโรป ได้แก่เยอรมนีและฝรั่งเศส มาร่วมมือกันทางเศรษฐกิจและการเมือง และนายโรแบร์ ชูมอง ได้เสนอแผนความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการเมืองของประเทศในยุโรป โดยเริ่มจากความช่วยเหลือด้านถ่านหินและเหล็ก จึงนำไปสู่การจัดตั้งประชาคมถ่านหินและเหล็กกล้ายุโรปขึ้น เพื่อส่งเสริมการผลิตและการจำหน่ายถ่านหิน โดยยกเลิกภาษีศุลกากร และต่อมาได้มีการลงนามสนธิสัญญาที่กรุงโรมเพื่อจัดตั้งประชาคมเศรษฐกิจยุโรปขึ้น
โดยวัตถุประสงค์ของสหภาพยุโรปจัดตั้งขึ้นเพื่อรวบรวมระบบเศรษฐกิจความร่วมมือในการพัฒนาสังคมและการปกครองแบบประชาธิปไตยของประเทศสมาชิกให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และยกระดับการดำรงชีวิตของประชากรชาวยุโรปให้ดีขึ้น นอกจากนั้นยังจัดตั้งสหภาพศุลกากรโดยการขจัดอุปสรรคต่างๆทางการค้าระหว่างประเทศ
โดยสหภาพยุโรปได้เติบโตขึ้นจากรัฐผู้ก่อตั้ง 6 ประเทศ อันได้แก่ เบลเยียม ฝรั่งเศส เยอรมนีตะวันตก อิตาลี ลักเซมเบิร์ก และเนเธอร์แลนด์ ต่อมามีประเทศอื่นๆได้เข้าร่วมเป็นสมาชิก โดยปัจจุบันสหภาพยุโรปมีประเทศสมาชิกจำนวน 27 ประเทศ ซึ่งได้แก่ ออสเตรีย เบลเยียม บัลแกเรีย ไซปรัสเช็ก สาธารณรัฐเช็ก เดนมาร์ก เอสโตเนีย ฟินแลนด์ ฝรั่งเศส เยอรมนี กรีซ ฮังการี ไอซ์แลนด์ อิตาลี ลัตเวีย ลิทัวเนีย ลักเซมเบิร์ก มอลตา เนเธอร์แลนด์ โปแลนด์ โปรตุเกส โรมาเนีย สโลวาเกีย สโลวีเนีย สเปน สวีเดน และสหราชอาณาจักร
โดยสถาบันของสหภาพยุโรปแบ่งออกได้เป็น 6 สถาบันดังนี้ 1. คณะมนตรีแห่งสหภาพยุโรป 2. รัฐสภายุโรป 3. คณะกรรมาธิการยุโรป 4. ศาลยุติธรรมแห่งสหภาพยุโรป 5. ธนาคารกลางยุโรป และ 6. ศาลผู้สอบบัญชียุโรป ผลการดำเนินงานของสหภาพยุโรปคือประเทศสมาชิกได้ใช้สกุลเงินหน่วยเดียวกัน โดยมีการกำหนดกรอบนโยบายเพื่อป้องกันประเทศ ซึ่งมีการก่อตั้งธนาคารกลางยุโรปขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2541 ซึ่งสมาชิกสหภาพยุโรปจำนวน 11 ประเทศ ยกเว้นสหราชอาณาจักร เดนมาร์ก สวีเดน กรีซ ได้เริ่มใช้สกุลเงินเดียวหรือเงินยูโร ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสหภาพยุโรป โดยไทยให้ความสำคัญกับสหภาพยุโรปในฐานะเป็นประเทศมหาอำนาจทางเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นภูมิภาคที่มีอำนาจซื้อสูงที่สุดในโลก ซึ่งสหภาพยุโรปก็ได้มีบทบาทในการกำหนดทิศทางการค้าระหว่างประเทศ โดยเป็นผู้นำด้านกฎระเบียบและนโยบายด้านการค้า และที่มิใช่การค้าที่สำคัญของโลก และที่มิใช่การค้าที่สำคัญของโลก และสหภาพยุโรปได้ยอมรับว่าไทยเป็นหุ้นส่วนที่สำคัญในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในมิติของการเมือง และอีกทั้งยังเป็นตัวกลางสำคัญในการเชื่อมสหภาพยุโรปกับประเทศอาเซียนอื่นๆ ทั้งในกรอบอาเซียนและสหภาพยุโรป
ข้อตกลงเขตการค้าเสรีไทยกับสหภาพยุโรปได้เริ่มขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2550 โดยสหภาพยุโรปเริ่มเจรจาและจัดทำข้อตกลงเขตการค้าเสรีกับอาเซียน และในปีพุทธศักราช 2552 ทั้งสองฝ่ายได้ประกาศหยุดพักการเจรจา เนื่องจากที่ผ่านมาไม่มีความคืบหน้า สหภาพยุโรปจึงหันมาปรับแนวทางการเจรจาข้อตกลงเขตการค้าเสรีไทยกับสหภาพยุโรปให้เป็นระดับทวิภาคีกับประเทศสมาชิกอาเซียนที่มีความพร้อม เช่น ประเทศสิงคโปร์ เวียดนาม มาเลเซีย และไทย